สัตว์ตังหลายที่จะลง บังเกิดมาเอา กำเนิดกองเกิดเป็นกายจะต้องพา กันไป ที่ศาลาใหญ่อันเป็นที่ อาศัย แน่ของอินทราคือองค์พระอินทร์ท่านเป็นผู้ ปกครองนั้นเป็น เจ้าของในขันธ์ทั้งห้าพักอยู่ต้นไทร ต้นใหญ่สาขาเป็นเจ้าของขันธ์ห้าของเรา ทุกคนใครจากมาเกิดนี่จะต้องไปกันที่นั่นนี่ต้องไปของยืมขันธ์ท่านมาปา ติงสนนรกสวรรค์ต้องไปที่นั่นแหละทุกคนนะที่จะปะติงสนนะไม่ว่าหญิง และชายก็มันเป็นความจริงแน่เช่นนี้นางเชว่าเราจะเกิดมา กันได้ ง่ายๆจงคอยฟังฉันจะช่วยกันบรรยายนี่ฉันจึงอธิบายไปตาม ตำรา นี่
พวกสัตว์ยอกรเ อยสัตว์ยอกร ขึ้นงอนงอ ไปทูลขอ ซึ่งขันธ์ทั้งห้า ท่านจงสมเพชเวทนาจะขอยืมขันธ์ห้าของพระอินทร์ไป จะลงไปเกิดในเมืองมนุษย์ให้บริสุทธิ์ งามผ่องใส จะขอยืมขันธ์ของพระอินทร์ไปขอท่าน จงได้โปรดเวทนา
ฝ่ายพระอินทร์มาแลสัตว์เนี่ยตั้งหลายมายกมือไหว้ เนี่ยอยู่พร้อมหน้า ท่านจึงตรัสถามไปด้วยความทรงกางกันสัตว์ที่มา นั้นทันใดเอ็งจะลงไปเกิดนังยังเมืองคนจะไปสร้างกุศล ได้สิ่งไหนเอ็งจงบอกกะข้ากันให้เข้าใจเพราะข้ายังสงสัย ในวิน ในยัง
พวกสัตว์ยอกร ขึ้นวอนไหว ถ้าผมลงไป พบพระศาสนาจะไปสร้างน้ำบ่อกอศาลาบางคน ก็ว่า จะสร้างทานบางคน ทานทัด จะสร้างสะพานสร้างโบสถ์วิหารกันให้ดีๆบางคน จะสร้างพระไตรปิฎก จะหยิบยกคำพระชิน นสีก่อพระพุทธรูปสร้างพระพุทธรูปสถูปเจดีย์เอาไว้เป็นที่กราบไหว้ บูชา บางคนจะสร้างพระธรรมขันธ์ให้ครบเจ็ดกันอัตถคาถา ทั้งเจ็ดคัมภีร์ที่มีมา ตามตำรา พระบาลีบางคนก็ว่าจะรักษาศีลให้เป็นอาจิน ไม่เกลียดไม่ค้านศีลแปดศีลห้า สมาทานจะไม่เกียจค้านสักการเวลาบางคนก็อวดจะบวชตัวให้เป็นเจ้าครัวตามวัดวาจะสวดแต่มนต์บนภาวนา ให้ชาวประชาเข้าเรื่องลื
พูดจะสวยหรูเลย
อ
จะทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ
โอ้ทำอย่างนี้แหละจะสร้างแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นแหละพระพุทธเจ้าค่ะ
ทำไมเมืองมนุษย์นี่ก็สร้างคุกสร้างตารางเพิ่มอยู่เรื่อยล่ะ
เกล้ากระหม่อม
ข่าวออกทุกวันเลย
ไม่มีที่สำหรับเกล้ากระหม่อมแน่นอน
แน่นะ
ได้โปรดให้ยืมขันธ์ห้าเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะให้อายุนะ
ขอรับกับผม
เดี๋ยวตรวจดูบัญชีก่อนใครทำมามากมาน้อยก็ตามเหตุตามผลตามปัจจัยก็แล้วกัน
พระพุทธเจ้าค่ะ
ตั้งใจฟังนะ รู้ไหมทำไมเอื้อนยาวเนี่ย
ทำไมครับ
มันนึกเนื้อไม่ออก
<laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง
เอ้ย ฝ่ายพระอินทร์มาแลเห็นสัตว์ทั้งหลายไม่ยกมือไหว้กันอยู่พร้อม เสียงพลังนะท่านจึงคว้าขันทิพย์นะท่านจึงหยิบขันทางเอาออกมาตั้ง ดังขันเนทองว่ามาเถิดมังเนผ่องมัง แมงมาเนจงมารับขันหนึ่งห้ากันนะอย่าได้เศร้าหมอง เชิญรับขันทิพย์ ขอเชิญมังหยิบแม่ขันทองนี่แหล่งขันจำลองเรียก วังขันโท เอ็งจะลงไปเกิดในยังเมืองคน เอ็งจงไปสร้างกุศลในให้อักโขให้สุขสิ้นละพอง พิญญอมเจ้าจงอสุขนั่งโคงเนกันหมด ทุกคน พระอินทร์เนสั่งพลางทางท่าน ทั้งสอนพร้อมทั้งอวยพรไปตามเหตุผลเนเจ้าจงเป็นสุขและว่าถ้วนทั่วทุกคน ไอเรื่องการกุศลเนอย่าจืดจาง จงยึดถือกันแต่งความซื่อสัตย์จงหมั่นปฏิบัติขึ้นเข้าไว้บ้างแน่ ถึงแม้นเป็นหญิงก็อันที่จริงสัจจังเจ้าจงคิดตั้งแต่สัจจา อย่างเป็นหญิงเนที่นอกใจผัว สังวรตัวเถิดแม่นาง เจ้าจงตั้งสัตย์วังปัดติญญานี่เจ้ายังอวดเก่งกล้า เที่ยวระรานเจ้าอย่างเป็นหญิงเนี่ยเจ้าได้วิ่งเล่งเป็นหญิงเสเพ อยู่กลางบ้านสมคบในผู้ชาย ที่ใจผ่านเอามาสังมานเป็นคู่เคียง พระอินทร์สั่งพลางนะท่านไม่มัวนั่งเซอไปยกเอาคอมพิวเตอร์ โอ้โห ก็มาบันทึกชื่อเสียง
มีเน็ตเหรอ บนสวรรค์น่ะ
เดี๋ยวนี้มันเกิดตายกันเยอะ
ก็ต้องใช้ระบบออนไลน์หรือไง
ผมว่าจดบัญชีกันไม่ไหวหรอก
ครับ
เพราะว่าใช้คอมพิวเตอร์มันสบาย
อ๋อ
เกิดที่นี่ออนไลน์ไปตาย ที่อื่นได้
ไปตายอยู่เกาะเซจูหรือไง
อย่างนั้น
<laughs> ครับ
ตั้งใจนะเดี๋ยวจะให้อายุ
ตั้งใจอยู่ครับ
และอินสั่งพลางนี่ท่านไม่มัวนั่งเซ่อไปยกเอาคอมพิวเตอร์ก็มาบันทึก ชื่อเสียงทั้งหญิงและชาย ออกรายเรียงบันทึกชื่อเสียงแล้วเริ่มทำ สัญญา เจ้าคนละโน้น14 ปีนี่ได้14 ปีนะ
แหมช่างน้อยจังละเจ้าค่ะ
ตรวจดูบัญชีแล้ว
เป็นยังไงขอรับ
ตอนเป็นมนุษย์เขาบอกให้ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยกาปล่อยเต่า
เอาเก้ากระหม่อมก็ปล่อยเหมือนกันนี้
เองนะมันเอาแต่หมากับแมวมาปล่อยวัดตอนนั้นน่ะ
อ้าว
แล้วก็ไปยกหางดูมีแต่ตัวเมียทั้งนั้นเลย
ตัวผู้ก็ไว้เฝ้าบ้านแล้ว
มาทีละกระสอบปุ๋ยกระสอบปุ๋ย ถึงจะอยู่ไปเดี๋ยวก็ลูกหลานปล่อยทิ้งมันเป็นกรรม
อ๋อ นี่เป็นบุพกรรมจึงได้อายุน้อย
เอาไป14 ปีก่อน
รับใส่เกล้าขอรับ
เจ้าคนนี้เอ็งได้15คนนั้น30นี่เอ็งจงรีบกลับมาส่วนคนโน้นนาย50ปีปลายโน้น60จังพอดีแปะพอดีส่วนแม่คนนี้70 ปีเห็นที่จะได้คนนั้น85ข้าสัญญาไว้ แต่ว่าโยมที่มาฟังเทศวันนี้ อยากจะมีอายุสักคนละเท่าไร ให้บอกพระอินทร์ กันมา
ตะโกนบอกได้ไหมพระอินทร์เนี่ยครับ
จะมาตะโกนบอกอย่างไรเสียมารยาท
อ๋อแล้วไลน์ไปบอกได้ไหมเมื่อกี้เห็นมีคอมด้วย
บอกมันต้องบอกเป็นตัวเลข
หาจดใส่กระดาษได้ไหมครับ
จะไปหาปากกาไหนทัน
แล้วต้องทำยังไงล่ะครับอยากจะแจ้งความประสงค์แจ้งอายุเนี่ย
กระดาษในโลกมนุษย์มันมีเลขอยู่แล้ว
หา
ใครอยากจะอยู่สัก20 ปีกระดาษมันจะออกสีเขียวๆใครอยากจะอยู่สัก50
อ๋อ
ปีกระดาษจะออกสีฟ้าเรื่อๆใครอยากจะอยู่เป็นร้อยกระดาษสีแดงแป๊ดเลย
นะ อือหือ เปียกน้ำได้ไหมกระดาษเนี่ย
เปียกน้ำก็เอาไปหมกข้าวสารเดี๋ยวก็แห้งโอ้โบราณเนาะเดี๋ยวนี้ก็ใช้ไดร์เป่าผม นะ
ครับ
กระดาษนั่นแหละ
อ๋อ
โอ้
อ๋อใครอยากได้อายุเท่าไหร่ก็ให้แจ้งความจำนงกับพระอินทร์
มันจะไปพูดปากเปล่าได้ยังไงล่ะ
ครับ
พระอินทร์ก็เป็นอัลไซเมอร์จำอะไรไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ต้องเขียนไปตัวเลข
มีมาหรือยังล่ะ
ไม่ได้สักบาท เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ทำไมครับ
แหมวันนี้โยมตั้งใจ
ครับผม
มากันมืดฟ้ามัวดิน
ใช่แล้ว
มากันเต็มวัดเลย
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โอ้ 31 ธันวาเดี๋ยวให้อายุเท่าๆกันเลย
ครับ
โอ้นี่มาแล้วพอโมทนาสาธุนะ
โอ้สีฟ้าระเลือนี่คงจะขออีกสัก50
เอา
ปีนะเนาะ
หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินพันฝันได้เงินแสน
อือหือ
เอาเดี๋ยวให้เท่าๆกันเลยเป็นการให้พรไปในตัว
สักเท่าไหร่ดีขอรับ
โมทนาเอานะโยมนะ เอาไปสักคนละ99 ปีพอไหม
โอสาธุ
พอไหม อยู่ให้ตะบันน้ำกินเลย <laughs> ต้มบวบให้เละต้มฟักทองไปจิ้มบวบอีกทีผมเห็นยายผมทำอย่างนั้นน่ะ
เคี้ยวไม่ไหวอะติ
99นี่แต่เป็นชาวบ้านธรรมดานี่ก็ให้เบี้ยยังชีพเดือนละพันเดือนละพันอยู่นะ
อยากจะได้เพิ่มมีวิธีไหม
อยากจะได้สัก800ก็แกล้งตกกระไดให้ขาหักจะได้เบี้ยคนพิการอีก 800 บางอย่างก็ต้องลงทุนบ้าง
อ้อเดือนละ 1,800 ครับ
<laughs> เพื่อชีวิต
อ๋อ99 ปีเลยนะ
เอาไป 99เลย
ครับ
เอาไปสักคนละ99 ปีเป็นอย่างไรโยมจางแน่ทำแม่นครบถ้วนละนอจำนวนคืนวันโยมจงเอาอาคารมาคืนกันในข้ามทั้งหญิง เล่นชายแน่เย็นได้ช้าเอามาคืนให้ข้ามแน่ทุกคนไป ทั้งไม่ครบถ้วนนอจำนวนคืนวันใครจะฆ่า จะฟันก็คงจะไม่ตักสายถึงจะหนาวจะเหน็บนะถึงจะเจ็บนะถึงจะไข้มันก็ไม่ตายก็หลอกคุณญาติคุณโยมแต่ว่าบางคนนะสิมันไม่ เชื่อฟังนะกลับมาลืมคำสั่งแน่กันหมดสิ้นนะไม่ทำตามคำของพระองค์อินนะแถมยังมาดูหมิ่นแน่ออกมูลมองต่างแก๊งนะเป็นนักเลงเน่งเตียวออกลัก ขเมนขมักนะลักขาว
โมทนานะ
ลักของลักเพลิดลักเพลินนวลักเงินแน่ลักทองเตียวได้มุ่งมองกันนอกกันอยู่ ทุกวันสังคมของไทยนะจึงได้ไรความสุขคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ลักกันแน่สบันว่าของวัดของวา ก็เข้ามาลักกันแทบทุกวัน นี่ฉันยังสงสัย ว่ารองเท้าของฉัน มันยังอยู่กันหรือเปล่านี่คุณโยม โอ้แต่วัดตะโกนี่มาเทศเป็น10 ครั้งแล้ว
คู่ละ199 ยังห่วงอีกเนาะ
ไม่มีประวัติรองเท้าหาย
อ๋อ